อ่ะก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เราเองก็ได้ลงชุดแนวทางชุดล่างไปก็ตั้งหลายสูตรแล้วนะครับ ก็มาถึงคิวบทสรุปของชุดล่างกันนะครับเพื่อนๆทีนี้ว่าจะเป็นชุดไหนตัวไหนนั้น เราก็มาดูแนวทางของเรากันนะครับ ก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆแนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลังความน่าที่จะเป็นเท่านั้น เพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางไหน ดังนั้นก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆเองนะครับ เราเองก็เป็นแค่สื่อในการนำเสนอให้กับเพื่อนๆเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับชุดล่างของเรานั้นก็ได้ลงไปตั้งแต่คลิปช่วงแรกๆ ก็จะได้ชุดอยู่ตามนี้นะครับสำหรับชุดที่เราเอามาจับมันก็เป็น ไอสูตรสำหรับที่เข้า <coughs> ในงวดที่ผ่านมาที่ได้ 3-2 นะครับเพื่อนๆก็คือชุดแบบปักหลักก็คือหลัก10กับหลักหน่วย ถ้าเกิดว่างวดนี้เขายังเดินต่อนะครับเพื่อนๆเราก็จะดึงเอาชุดนี้แหละมาเป็นชุดสรุปของเราให้กับเพื่อนๆดังนั้นแล้วชุดสรุปของเรา ชุดสรุปล่างของเรานั้น ก็จะดึงมาจากชุด ตัวที่ชนกัน ระหว่างหลัก10ก็คือ9และ0หลักหน่วยนั้นก็คือ3 4 5แล้วเราก็ มาจับเป็นคู่ชุดกัน ก็ แต่ว่าพูดถึงตามปักหลักที่ว่าชนกันแบบคู่คี่ หลัก10นั้น เลขคี่ก็คือเลข9นะเพื่อนแล้วก็หลักหน่วยนั้นก็คือเลขคี่เหมือนกันดังนั้นแล้วงวดนี้จะมาเป็นเลขคี่คี่หรือเปล่า ดังนั้นแล้วชุดสรุปผมจะลงเป็นชุดไอ้ที่ชนกันนะครับเพื่อนๆที่ชนหลัก10ก็คือ9และ0แล้วก็ไอ้3และ5ก็จะได้อยู่ตามนี้นะเพื่อน ก็คือ แต่ว่าเด่น ชุดหลังบ้านของผมเด่นมากเลยก็คือเด่น มากเลยก็คือเลข3แล้วก็4 จะมี 2 ตัวนี้ครับเพื่อนๆที่ว่าเด่น ก็ซึ่งจะมาขัดแย้งกับชุดแรกของเราก็คือ ไอ้0และก็1ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเราจะมาจับเป็นคู่วินกันมันก็จะได้อยู่ที่ 03 04 13 14 ก็ประมาณ4คู่ชุดนะครับเพื่อนๆ แต่ว่างวดนี้ผมจะเอาแบบแบกแนวสักนิดนึงเพราะว่าผมดูสถิติ ย้อนหลังแล้วมันก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขพี่น้องไม่พี่น้องก็เลขเบิ้ลนะเพื่อน ยังไงยังไงซะผมก็จะปักหลักสำหรับชุดนี้เพราะว่า ตั้งแต่เขาออก00มา แล้วก็มาเลขพี่น้อง มาเบิ้ลเห็นไหมมาเบิ้ล2งวด มา00แล้วก็มา44แล้วก็มาเลขพี่น้องส่วนมากเขาก็จะมาเลขพี่น้องบ่อยๆดังนั้นชุดล่างเนี่ยเบิ้ลเขาไม่มานานแล้วนะ ถ้าเกิดเบิ้ลเข้ามา งวดที่ผ่านมาคนออกมาที่อยู่ที่32ถ้าเกิดเบิ้ลมาก็จะมีอยู่แค่2คู่ชุดนะสำหรับชุดเบิ้ลของเราก็คือชุดนี้33กับ55เพราะว่า มันมาติด3อยู่ก็คือ มาติดที่3ส่วนเลขพี่น้องถ้าเกิดเขาจะมาได้มันจะมีอยู่คู่หนึ่งก็คือ34ก็คือชุดนี้34ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าจะสรุปเดี๋ยวผมจะเขียนชุดที่เป็นตัวเด่นให้ก็คือ93 95นะเพื่อนก็คือ9 3 9 5แล้วก็03แล้วก็05นะ0 3 0 5แต่พูดถึงการที่ว่าคู่คี่ของเรา มันก็จะมามีอยู่แค่ ชุดนี้นะเพื่อนๆก็คือ93 95ที่ว่าเป็นเลขคี่ๆแล้วก็ชุด ที่เราชอบนะเพื่อนๆก็คือชุดนี้ เอา3 4เนี่ย3เลขพี่น้อง3 4แล้วก็3 3 3 5เฮ้ย55ดีเพื่อนๆเดี๋ยวแป๊บนึง33ถึงจะมา55 55ก็แต้ม8 3 5มา35ได้แล้วแป๊บนึงเพื่อนๆเดี๋ยวผมดูสูตรหลังบ้านก่อน 35 34 35 33 34 35 ก็ 55 ไม่ค่าหรอกเพื่อนๆเอาเป็นชุดสรุปไปเลย ก็คือ ชุดที่เราเน้นนะเพื่อน เน้นอยู่ 5 คู่ชุดนะ งวดนี้ แบบตรงๆ ก็ ฟันธงก็คือ 5 ชุด 5 ชุดนี้เป็นชุดสรุปของเรา เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบชุดแบบปักหลัก ก็ได้แค่ 2 คู่นะ แต่ว่าที่ผมส่วนตัวนะเพื่อนๆผมจะชอบอยู่ 3 คู่ชุดนี้ ก็คือชุดเนี้ย55 33 34 ยังไงซะงวดนี้ บนและล่างผมจะไม่ทิ้งเลขเบิ้ลและก็เลขพี่น้องแน่นอนสำหรับงวดนี้ผมคิดว่าสถิติ ก็คือสถิติสูตรก็คือสูตรก็คือการคาดเดาอีกแบบหนึ่งสำหรับการมาตัดมาคัดตัวเลขแต่สถิติก็มาเปรียบเทียบกับสถิติของเรา ผมว่า มาเปรียบเทียบแบบนี้ผมคำนวณมาแต่ละงวดแต่ละงวดก็ไม่เคยพลาดนะเพื่อนสำหรับชุดเหมือนงวดที่ผ่านมาเห็นไหม งวดที่ผ่านมาผมก็บอกว่าให้ระวังเลขพี่น้องอีกมันก็ยังมา 32 แต่ว่าเราไม่ได้จับมานะเพราะตัวเด่นเราไม่เข้ามันมาเข้าอยู่แต่เฉพาะชุดนี้มันก็เข้าอยู่มาแบบ ปักหลังของเราอยู่แล้วงวดก่อนหน้านี้เราก็บอกว่าให้ระวังเลขพี่น้องเขาก็ยังมา 5445 งวดนี้ผมคิดว่า ไม่เบิ้ล น่าจะเบิ้ลนะเพื่อนๆเพราะพี่น้องเขาก็มาเยอะแล้วเพราะว่ามันต้องถึงคิวของเลขเบิ้ลบ้างหลังงวดนี้เอาเป็นว่า อ่ะนี่ อ่ะ ให้ระวังเลขเบิ้ลเอาไว้ ส่วนตัวนะเพื่อนไม่รู้ผมจะตัดผิดหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเลขเบิ้ลจริงๆนะ เลขเบิ้ลจริงๆแต่ว่ามันก็จะไปขัดแย้งกับ ชุดปักหลักของเราหน่อยแต่ไอ ชุดแต้มของเราก็ไม่มีปัญหามันก็ถือว่าเข้าแต้มอยู่ ถ้าเกิดว่า งวดนี้ถ้าเกิดว่าผมตัดสินใจไม่ผิดพลาดนะชุดนี้น่าจะมีมาให้เห็น3ชุดเนี้ย เพราะว่าไอ้ชุดติด9ติด5ยังไงยังไงก็ ติด9ติด5งวดนี้ยังไงยังไงก็ผมคิดว่าน่าจะหาลำบากกันหน่อยนะเพื่อนๆสำหรับไอ้พวกตัวเลขเพราะว่าวันนี้มันก็วันที่เท่าไหร่แล้วมันก็เหลืออีกไม่กี่วันเอง เพราะว่าผมไปดูชุด ตัวเลขผมไป หาไม่ได้นะเพื่อนผมไปได้มาคู่หนึ่ง ผมว่าจะไปเอา15นะผมก็เลยไปได้ชุดนี้มา ก็คือ14หา15ไม่ได้ผมก็เลยเอา14มาสำหรับงวดนี้เพราะว่า ยังไงซะ มันก็ยังมาติดเด่นของเราอยู่ ก็คือเด่น3เด่น4ที่สำคัญ ชุดเต็มของเราชุดเนี้ย ชุดที่ว่าได้ตัวในงวดที่แล้วก็คือชุดเต็มชุดเนี้ยมีอยู่9ตัว ยังไงซะ เพื่อนๆถ้าเกิดไม่ชอบในชุดที่ผม เลือกให้นะเพื่อนๆก็มาดูชุดนี้สำหรับคนที่งบน้อยชุดนี้ก็เข้ามาดีนะเพื่อนชุดนี้ไอ้ประกบคู่4คู่ชุดงวดที่ผ่านมา ก็ได้ตัวอยู่นะได้ที่ไอ้ อะไรนะ งวดที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ลืมๆสำหรับคนงบน้อยก็เอาชุดนี้แหละไปก็ มามันก็มาอยู่กับชุดไอ้นี่ของเราอยู่ ชุดสรุปของเราอยู่แล้วก็ชุด0304ไอ้03 05แล้วก็ดึงมาจากชุดพวกนี้แหละก็เป็นตัวเลขตัวเก่าๆเดิมๆมาเพิ่มเติมแค่ไม่กี่ตัวเองก็คือชุดเนี้ยคือเราเอาเลขเด่นมาจับเป็นคู่ชุดเพราะว่าเราระแวงยังไงไม่รู้สำหรับเลขพี่น้องกับเลขเบิ้ลวันนี้ ยังไงยังไงซะเพื่อนๆก็ ติดไม้ติดมือเอาไว้นะ ไม่เบิ้ลก็พี่น้องงวดนี้ก็มีมาเห็นแน่นอนไม่บนก็ล่างเนี่ยเพื่อนๆยังไงยังไงซะงวดนี้ผมก็ไม่ทิ้งเลขเบิ้ลกับเลขพี่น้องแน่นอน อ่ะยังไงยังไงเพื่อนๆก็เอาไปพิจารณาดูว่าชอบเหมือนผมหรือเปล่าถ้าเกิดไม่ชอบยังไงก็ ดูไปเปรียบเทียบเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจของเพื่อนๆอีกทีนึงก็แล้วกันส่วนตัวนั้น ก็มีอยู่แค่3คู่ชุดนี้นะเพื่อนๆที่ผมชอบหน่อย แต่ว่าชุดนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาทุกตัวแหละสำหรับชุดเนี้ย ผมคงจะเอาทุกตัวแหละแต่ว่าอาจจะเบาๆหน่อยก็มาเน้นเอาชุด3ตัวนี้เล็กน้อยก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะเพื่อนเอาพอได้ลุ้นพอได้อะไรกันเอาเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่า มันจะ ออกหรือไม่ยังไงเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่ดวงของเราด้วยอีกทีนึงแนวทางของเราก็จะมีอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาดูชุดบนดีกว่าเพื่อนเพราะว่าชุดบนเราก็ได้ลงไปเยอะแล้วยังไงยังไงซะเพื่อนๆก็ดูไว้เถอะว่าชุดบนเนี่ยก็ไม่น่าจะ ส่วนเลขเบิ้ลนั้นก็ เลขเบิ้ลก็ไม่ค่อยมีเหมือนเลขล่างนะเลขล่างเลขเบิ้ลเยอะ ก็คือไอ้เลขเบิ้ลของเราก็คือ 113355779 9 แต่ เลขเบิ้ลสำหรับชุดบนก็ไม่มีนะส่วนมากจะมีเลขพี่น้องผมจะชุดนี้แหละไปเป็นชุดสรุปเดี๋ยวยังไงยังไงซะ ไอ้คลิปหน้าค่อยมาดูกันก็แล้วกันส่วนคลิปนี้เอาชุดสรุปฟันธงให้ไปเลยก็คือ2คู่ชุด3คู่ชุดเนี่ย แต่เน้นๆหน่อยก็2คู่ชุดนี้แหละเพื่อน ก็คือชุด34แล้วก็55อันก็ลองไว้ชุดพวกนี้ก็ลองเอาไว้ก็แล้วกันเพราะว่า ผมคิดว่ายังไงเขาก็ต้องมาให้ผมให้เห็นอีกแน่นอนสำหรับงวดนี้ เอ้ายังไงไงก็เดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกัน ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆโชคดี บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ